เจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคู่บาร์เซโลนานะครับกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งเป็นในด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้แล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองนะครับยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับซึ่งผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับคู่ระหว่างนะครับดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลืองนะครับทีมแกร่งจากประเทศเยอรมันนะครับก็จะเปิดบ้านนะครับรับมือนะครับกับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศสเปนนะครับสำหรับไปด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็เจอกันนะครับในช่วงที่สองกับยามบ่ายนะครับวันอังคารที่สิบหกนะครับเมษายนนะครับไปด้านของวันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะครับ สำหรับในด้านของช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธานั้นสามารถติดตามได้สี่ช่องทางขอฝากไว้ช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธาสามารถติดตามได้สี่ช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางนะครับ Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับอ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลคู่ที่เหลือกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเจ้าบ้านครับก็คือทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดสนามซิกนาวอาดูอาพาร์คนะครับรับมือกับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับ จะแข่งในช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับทางดอร์ทมุนด์นั้นครับก็มีทางนะครับเอดินเตอร์ซิตคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางตาหมีแอตเลติโกมาดริดนั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาก็คือทางดีเอโกซิเมโอเน่คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางดอร์ทมุนด์นะครับมีชนะสามนะครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายบุกไปแพ้ให้ทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดมาในเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนทางแอตมาดริดนะครับผลงานมีชนะสี่นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครับที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟุตบอลคู่นี้ราคา rate ครับเปิดทางดอร์ทมุนด์นะครับเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นนะครับสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราจะไปเจาะลึกครับในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ครับมีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าได้ใช้แผนไหนกลยุทธ์แผนไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธานะครับกับกูรูสายวิเคราะห์สายวิจารณ์เกี่ยวกับในด้านของมวยไทยและฟุตบอลติดตามผมมาได้นะครับอ่ะเราเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยนะครับสำหรับทางเจ้าบ้านทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทางเอดินเตอร์ซิตนะครับเฮดโค้ชของทางดอร์ทมุนด์นั้นวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับโอ้ถือว่าไม่ดีนะครับ ฟุตบอลเนี่ยนัดแรกนี่แพ้มานะครับ หนึ่งสอง วันนี้ใช้ line up นักเตะนะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สอง หนึ่ง มีหน้าเป้าเพียงแค่ตัวเดียวแต่ว่าเน้นแผนกองกลางครับสำหรับทางดอร์ทมุนด์วันนี้อ่ะเราดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูทางดอร์ทมุนด์จะวางทางเจ้าเกเกอร์นะครับโคเบลยืนเฝ้าเสาให้ทางดอร์ทมุนด์วันนี้นะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้ามัดนะครับคุมเมอร์กับทางเจ้านิโก้ชาร์ลอตเดอร์แบ็กนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ายูเรียนนะครับไลเออร์สันนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาวันนี้จะเป็นทางเจ้าเฮียนมัสเซนนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางเจ้าบ้านทางดอร์ทมุนด์วันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะบานทางเจ้าครับมิเชลซามิเซอร์ครับและทางเจ้าเอมเลซานนะครับรวมถึงทางเจ้าดอยอนมาเลนและทางเจ้ายูเนียนบันนะครับก็เป็นสี่แดนกลางครับของทางนะครับเจ้าบ้านครับก็คือทางดอร์ทมุนด์วันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าเจดอนซานโซนะครับและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้านิโคลัสนะครับฟุตคลุบนะครับก็เป็นรายชื่อนะครับของทางดอร์ทมุนด์วันนี้ดูจากการจัดทัพไปด้านของวันนี้นี่เน้นกองกลางเป็นพิเศษครับเน้นกองกลางนะครับแล้วให้ให้หน้าเป้าคือทางนิโคลัสนะครับริสฟิกนะครับเป็นในหลังทางกองหน้าตัวเป้านะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับไปด้านของทางเจ้าบ้านผมดอร์ทมุนด์ครับรายชื่อทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ก็แจ้งให้ทราบไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางดิเอโกซิเมโอเน่ครับเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาทางตราหมีผู้มาเยือนวันนี้นะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ สี่ สี่ สองครับไปด้านของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะมาทั้งยานโอบักนะครับยืนเฝ้าเสาให้ตราหมีแอตมาดริดนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าโซเซ่กินเมเรสกับทางเจ้าซอเซ่อาเบริกวยต้านะครับก็จะเป็นด้านของทางสองเซนเตอร์ฮาร์ฟรับบทบาทสำหรับวันนี้ครับสำหรับทางเจ้าครับโซเซ่กินเมเนสกับทางเจ้าเซซ่าอาเบริกวยต้านะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าอักเซลวิสเซลนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามานูเฮลโมลีน่านะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางผู้มาเยือนทางแอตมาดริดนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้ามาโกสโยเลนเต้ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองครับโรดิงโก้นะครับแล้วก็ทางเจ้าโกเก้นะครับตัวที่สามและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางซามูเอลลีโน่นะครับก็เป็นสี่นะครับแดนกลางครับของทางครับตราหมีแอตมาดริดนะครับส่วนกองหน้าครับนี่จะวางทางเจ้าอองตวนกริสมันนะครับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับรวมถึงทางยืนคู่กับทางเจ้าอันเบโรโมราตาดาวเตะทีมชาติสเปนนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านของมวยหูเมธานะครับต้องยอมรับว่าทางดอร์ทมุนด์ไม่มีทางเลือกครับต้องเปิดเกมรุกแต่ดูดูจากการจัดทัพของทางเอเดนเตอร์ซิตในด้านของวันนี้เนี่ยเน้นหน้าเป้าเป็นแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ใช้กองกลางห้าตัวครับเพื่อบดกับทางตราหมีส่วนทางตราหมีนี่เล่นแบบสบายๆครับในนี้ขอแค่แค่เสมอนะครับก็จะผ่านเข้ารอบไปและที่สำคัญนะครับเกมโต้กลับของทางตราหมีฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานดีมากนะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเด็ดเปิดทางดอร์ทมุนด์นะครับเป็นต่อที่ราคาปอปอผมมวยหูเมธาครับขอชี้ไปทางครับสายรองประคองเกมก็คือทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้จะบุกมายันเสมอกับทางดอร์ทมุนด์ได้และมีสิทธิ์นะครับ บุกมาชนะได้ด้วยด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบบอลรองทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนด้านของฟุตบอลคู่อื่นนะครับอย่างที่ผมแจ้งเมื่อล่วงหน้าไปแล้วครับระหว่างทางบาร์เซโลนาเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับบาร์ซ่าเป็นต่อที่ราคาปอปอไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับและคู่ต่อมานะครับวันนี้ดอร์ทมุนด์เซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอกับทางนะครับเปสตันนอตเอ็นเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางเปสตันนอตเอ็นราคาลูกครึ่งหน้าลองทางเปสตันนอตเอ็นนะครับเพราะทางเซาท์แฮมป์ตันนี่เน้นผลสกอร์เป็นหลักนะครับส่วนทางนะครับอีกหนึ่งคู่เป็นในเรื่องของฟุตบอลครับโปรตุเกสนะครับระหว่างทางนะครับฟามาริคาเจอกับทางเจ้าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเป็นจ่าฝูงแต่ต่อต้องลุกครึ่งไปเยือนเนี่ยไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางฟามาริคานะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับ เอฟ เค นะครับ ยู เอ็ม เบนโยเจอกับทางเจ้าสตอมการ์ดสเก็ตนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นี่ทางเจ้าสตอมการ์ดนะครับกอสเต็ดนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางนะครับ เอฟ เอ ยู เอ็ม นะครับเวนโลกับไปเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์จากผมมวยหูเมธายังไม่ทราบอีกครั้งครับฟุตบอลห้าคู่วันนี้ครับคู่ที่หนึ่งนะครับลองครับที่ทางครับ ตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่ที่สองรองที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่ที่สามครับวันนี้ให้ลองที่ทางเปสตันนอตเอ็นนะครับและคู่ที่สี่ครับวันนี้ให้ลองที่ทางฟามาริคาครับและคู่ที่ห้านะครับให้ลองครับที่ทางนะครับ เอส เค ยู เอ็ม ครับคอนโลกับไปด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้เน้นบอลรองครับไปด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้เน้นบอลรองนะครับอ่ะแต่ด้านของวันนี้นะครับผมเมธาขอจบการไลฟ์สดฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มวยไม่มีนะครับวันนี้ด้านของมวยวันนี้ไม่มีวันที่สิบหกนะครับ เมษายนวันนี้มวยไม่มีมีแต่ฟุตบอลคืนนี้ลุ้นฟุตบอลกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ